สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง แฟนเพจของช่างเดชครับผม วันนี้เรามาชมเจ้าฮีโน่หัวยักษ์ครับ นี่ครับ หัวยักษ์ ก็วันนี้ทำเจาะแท่นเจาะอะไรเรียบร้อยหมดแล้ว เอาขึ้นใส่หมดแล้ว เหลือแต่ไล่ขันน็อต แล้วก็ขัดทำสี ขัดทำสี แล้วก็แปลงตัวนี้ใหม่ แปลงหูนี่ใหม่เพื่อที่จะมาจับลูกหมากตัวนี้ นี่ครับ เนี่ย หน้าตาเขาก็จะออกมาแบบนี้ นี่ครับ คัสซีก็ดันไว้แล้วครับผม ตรงแล้วครับ ยังไม่ปล่อยครับ เดี๋ยวมันจะคืน อัดไว้ข้ามคืนเลยครับ นี่ครับ คันนี้น่าจะไม่ก่อนก็หลังละ นี่ครับ นี่ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้ว ถีบคัสซีออก นะครับ เขาคดไปทางซ้าย ถ้าเอาหัวใส่ ถ้าไม่ถีบออกก็ หัวเขาจะบิด นี่ครับผม เจ้าเครื่อง เครื่องเขาก็เครื่อง P11 นะพี่น้อง เครื่อง P11C นี่น่าจะเปลี่ยนเครื่องมา เพราะว่าร่องรอยการทำหูใหม่ เนี่ย ร่องรอยการทำหูใหม่ ไม่แน่ตัวนี้ บางทีก็อาจจะเป็น EK EP ไม่แน่ใจนะ เดาเดา แค่เดา อย่าด่ากันแล้วกัน <laughs> นี่ครับ เครื่อง P11 นี่ครับ อันนี้ก็เหลือแต่ไล่ขันน็อตให้แน่นให้ตึง ขัดล้างทำความสะอาด อันนี้เรารอน็อตครับ น็อตสแลก เขาตัดมา ก็กำลังจะสั่งญี่ปุ่นครับผม นี่ครับ อันนี้ก็หัวเขาครับ จะลงหัวนี้ครับพี่น้อง นี่ครับ ส่วนหัวขาวก็ทำนี่แหละครับ ขึ้นหลังสงกรานต์นี้จะปล่อยออกให้หมดครับผม จะไม่เอาค้างคา นี่ครับ เนี่ย หัวดำ หัวสูง นี่ครับ <coughs> ข้างในเขาก็จะเป็นอย่างนี้ ขัดหน่อยก็แจ่มแล้วครับ ขัดหน่อยก็แจ่มแล้วพวกนี้ นี่ครับ <coughs> ขัดหน่อยก็แจ่ม เป็นกำมะหยี่ครับพี่น้อง เป็นกำมะหยี่ อ๋อ กินน้ำเยอะแน่นท้องพี่น้องเอ้ย มันร้อน นี่ครับ อันนี้นี่แท่นมันโผล่ออกมา เราตัดออก มองการไกลว่ามันจะติดหม้อน้ำ เลยมันมีพื้นที่เยอะก็เลยแหว่งออก ก็ไม่เป็นไรครับผม นี่ครับ แหว่งออก เราก็จะแหว่งออก พรุ่งนี้จะเอาหัวขึ้นครับ พรุ่งนี้จะเอาหัวตัวนี้ขึ้น ขึ้นไว้ เผื่อพนักงานเขามา นี่ครับ เอาหัวขึ้น จับแท่น ก็เดินระบบลมก็จบแล้ว นี่ครับพี่น้อง ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับผม สำหรับพ่อแม่พี่น้องที่อยากจะเอารถมาทำก็ติดต่อมาได้เลยครับ งานวาง งานดัดแปลง ก็ขออย่าเร่งกันแล้วกัน มันถึงจะได้ดี นี่ครับ อันนี้ก็เป็นคานหน้า 10 น็อตครับ 10 น็อตล้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 10 น็อตเลย ข้างหลังก็ 10 เหมือนกันครับผม ZM คานหน้าคานหลังเป็น 10 น็อต นี่ครับพี่น้อง ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับผม เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ